ตัวนี้นะครับเป็นแท็บเล็ต gaming นะผมก็ได้แปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องนอกนะครับไม่มีการรับประกันใดๆนะที่ไทยเลยเป็นเครื่องนอกรับประกันที่จีนนะเครื่องนี้แท็บเล็ต gaming จาก Lenovo นะครับเป็นขนาด แปดจุดแปด นิ้วไม่สามารถใส่ซิมได้หลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยเป็น gaming ยังไงแล้วมันดียังไงนะครับก็เดี๋ยวบอกราคาก่อนสักนิดนึงนะตัวนี้เนี่ยราคาที่ผมเห็นเขาขายนะครับอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นหกพัน นะครับก็มี สอง ความจุนะของผมเนี่ยจะเป็นแรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับผมกดมาได้ราคาแบบ หมื่น ตรงๆเลยนะครับก็เป็นราคาที่แบบค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่าหักโพสต์ส่วนลดเนี่ยมันลดแบบเยอะมากๆนะครับตอนนั้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมเห็นเนี่ยมันก็ได้ราคาประมาณ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับประมาณนี้นะเท่าที่ผมเห็นมานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแรม สิบหก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับตัวนั้นเนี่ยก็คือเน้นแบบใช้งานแบบยาวนานมากๆนะครับอ่าก็ใครชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะครับถ้าใครจะซื้อเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อในวันโปรนะครับก็จะได้ราคาแบบถูกๆนะครับประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามโปรมาติดตามได้ตามนี้เลยเป็น ไลน์ Open Chat อันนี้นะครับแล้วก็เป็นเพจนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับมาติดตามเพจของผมด้วยนะครับเป็นเพจนี้เลยฝากกันครบเรียบร้อยนะครับทั้ง body เลยนะน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับจากที่ลองจับดูนะทุกคนอลูมิเนียมทั้ง body เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟรมแล้วก็ฝาหลังนะครับทุกคนสเปคเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับไม่ได้มีเขียนบอกนะว่าเป็นอลูมิเนียมหรือว่าอะไรนะครับแต่จากที่จับแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่านะด้านบนก็จะมีลำโพงนะครับนี่ด้านบนตรงนี้แล้วตรงนี้เขียนว่า Dolby Vision แล้วก็ Atmos ก็คือรองรับ Dolby Vision แล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Volume นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะอันนี้เป็นปุ่ม power นะตรง texture ปุ่ม power เนี่ยดูดิมันจะเป็นแบบหยาบๆนะครับเวลามือมาลูดแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบสากๆนะครับเป็นไมโครโฟนหนึ่ง สองนะครับเป็น สอง ตัวนะไมโครโฟนนะด้านล่างนะครับมีลำโพงนะตรงนี้ หนึ่ง ตัวแล้วก็ช่อง Type C สองจุดศูนย์ นะครับหนึ่งช่องนะตรงนี้แล้วก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่อง Type C สามจุดหนึ่ง Gen สอง นะครับสามารถต่อออกจอได้ถ่ายโอนข้อมูลได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ กิกะบิตนะครับตัวนี้เอาไปต่อพวก External เอส เอส ดี ไปต่อพวก hub ต่างๆนะครับใช้ความเร็วสูงๆได้เลยนะช่องนี้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันการต่อออกจอนอกด้วยนะก็คือฟังก์ชันต่อออกจอนอกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกลางๆคลิปนะอันนี้เนี่ยเป็นสล็อตใส่ micro SD card นะครับไม่ใช่สล็อตใส่ซิมนะสามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับสูงสุดหนึ่งเทราไบต์เป็นโมดูลกล้องแบบนี้นะครับคือเป็นแบบเรียบๆนะครับไม่ได้นูนมากมายนะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ไม่ได้เน้นกล้องอะไรมากมายนะครับก็จะเขียนว่า Lenovo นะครับอ่าแล้วตรงนี้คือ Legion นะครับในบ้านเราเนี่ยจะเห็น Legion เนี่ยก็อยู่ในพวกโน้ตบุ๊ก gaming อันนี้ก็มีแท็บเล็ตนะครับนี่แล้วก็วัสดุหลังเครื่องเนี่ยคือดีไซน์แบบออกมาดีมากๆนะครับแน่นหนาเลยนะไม่เหมือนกับตัว Lenovo เสี่ยวซินที่ผมจับไปนะครับก็คือแบบไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นแบบถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น สิบสองจุดเก้า หรือ สิบ สองจุดเจ็ด นี่แหละ ฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยมันจะแบบยวบๆนิดนึงนะ เอามือกดไปแล้วเนี่ยมันจะแบบดูแบบงานประกอบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยทำออกมาดีแล้วก็หนาแน่นมากๆนะครับ สเปคตัวนี้นะครับหน้าจอเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่เล่นเกมแบบโคตรถนัดมือนะเนี่ยดูดิ อันนี้คือจับ สอง มือนะครับจับมือเดียวนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ใช้มือเดียวจับได้เลยนะครับ ก็คือแบบเป็นแท็บเล็ต gaming แบบเน้นพกพาเน้นไปเล่นข้างนอกนะครับ เล่นเกมแบบตอบโจทย์มากๆนะครับ ให้ขนาดหน้าจอมาแบบสายเกมเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะครับตัวนี้ เพราะว่าเป็นหน้าจอขนาดที่แบบ แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ให้ panel หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดอยู่ที่ สองจุดห้า เค นะครับ ความละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แล้วก็มี refresh rate นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์โคตรเยอะเลยนะครับ ความละเอียดก็เยอะนะ refresh rate ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ใช้งานลื่นไหลแน่นอนนะครับเครื่องนี้ ถ้าใครเอาไปใช้ดูหนังเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพเรื่องของสีสันอะไรเนี่ยอาจจะไม่สู้กับพวกจอ AMOLED จอ โอ แอล อี ดี อะไรพวกนี้นะ จะไม่สามารถสู้ได้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยใส่จอ AMOLED มาเนี่ยราคาเนี่ยก็อาจจะขยับขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ ไม่ใช่ แปด Gen หนึ่ง นะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็น แปด Plus Gen หนึ่ง ที่ได้รับการอัปเกรดมาแล้วนะครับ เรื่องของการระบายความร้อนเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ คือตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ แปด Gen หนึ่ง ที่แบบร้อนๆอะไรตัวนั้นนะครับ อันนี้คือ แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ ดีจาก แปด Gen หนึ่ง พอสมควรเลย แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ คู่แข่งของตัวนี้เนี่ยก็คือตัว Xiaomi Pad หก Pro นะครับ ก็ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นแบบจอใหญ่นะครับ ก็คือ ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะ แต่ว่าจอใหญ่นะครับ ตัวนั้นเนี่ยอาจจะเน้นแบบไปทางพวกการทำงานการดูคอนเทนต์มากกว่านะครับ เพราะว่าได้เรื่องของขนาดจอที่ใหญ่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดจอที่เล็กนะครับ เหมาะกับการเล่นเกมมากกว่านะ เนี่ยดูครับ ซี พี ยู Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ จี พี ยู นะครับเป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์ นะครับ แรงแบบเหลือๆแล้วนะครับในแท็บเล็ตนะทุกคน สามารถแบบใช้งานเล่นเกมแบบทั่วไปได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมระดับต่ำกลางสูงเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับ ครอบคลุมแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เรื่องของคะแนน AnTuTu นะครับ ผมได้ไปลอง test มาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะหนึ่งล้านสามแสนคะแนนนะครับ คือคะแนนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูครับคะแนนแต่ละแบบนะครับนี่ ซี พี ยู สามแสนห้าหมื่น นะครับ จี พี ยู เนี่ยสี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ เมมก็ตามนี้นะครับทุกคน แล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ยมันก็มีไหมมันก็มีนะครับ แต่เวลาเล่นเกมเนี่ยคือเปิด bypass charge เล่นนะครับ สบายๆนะ เรื่องความร้อนเนี่ยไม่ได้ร้อนอะไรมากมายขนาดนั้นนะ ประเภทของแรมเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แล้วก็ ROM เนี่ยเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือแบบแรงรองจากตัว ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอฟ สี่จุดศูนย์ เองนะครับ คือเนี่ยความเร็วในการเขียนอ่านเนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นมันแบบน้อยๆเนี่ยคือผมโหลดเกมไว้เยอะเลยนะครับ มันแบบถ้ามีเกมเยอะเนี่ยการเขียนอ่านข้อมูลเนี่ยมันจะต่ำลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ประเภทแรมแล้วก็ ROM มาที่ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเกมกันดีกว่านะครับ กับ ซี พี ยู Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ เกมแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเลยนะครับก็คือเกม Call of Duty Warzone นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบยอดฮิตมากๆนะครับ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆ สบายๆนะครับ ส่วนการตั้งค่าแล้วก็การ setting เนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ การ test เนี่ยเปิด bypass charge แล้วก็เปิดโหมด performance นะ โหมด performance เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ เปิดแล้วก็ลื่นขึ้นเลยนะครับตัวนี้มาดูเรื่องของการเล่นเกมกันดีกว่านะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีแบบบางช่วงนะครับที่กราฟิกเนี่ยมันลงไปแบบมันแบบภาพมัวมัวแตกๆนะครับ เป็นบางช่วงนะทุกคน น่าจะเป็นเกี่ยวกับที่เป็นตัวเกมยังใหม่ด้วย แล้วก็เล่นบนแท็บเล็ตด้วยนะครับ คือแบบเล่นบนมือถือเนี่ยภาพแบบชัดมากๆเลยนะครับ แต่นี้เนี่ยเรามาเล่นบนแท็บเล็ตเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบภาพแบบมัวๆบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องรอเกมอัปเดตกันต่อไปนะ สรุปเลยนะครับ Call of Duty Warzone เนี่ยสามารถเล่นได้อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ โดยเฉลี่ยนะ เล่นแบบนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ เกมต่อมานะครับเกม พับ จี Mobile นะ จริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมเริ่มมานะครับตั้งแต่ได้เครื่องมานะก็คือโหลดมาแล้วเนี่ยมันก็เปิดได้แค่ หกสิบ เฟรมนะครับตอนนี้เนี่ย พับ จี เนี่ยได้มีการอัปเดต เก้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเล่นได้อยู่ที่ เก้าสิบ เฟรมนะครับกราฟิกเป็นต่ำสุดแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น Extreme Plus นะครับก็สามารถเล่นได้แบบโคตรลื่นสบายๆนะครับแบบกราฟ frame rate เนี่ยโคตรนิ่งเลยนะทุกคนลองไปดูในคลิป test เกมได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปแล้วกันนะครับ gyroscope ของเกม พับ จี เนี่ยเสถียรเลยนะครับเวลาหันไปทางนู้นเนี่ยก็ตอบสนองเร็วดีนะครับสำหรับ gyroscope นะต่อมานะครับเกม Genshin Impact นะครับเกมนี้เนี่ยเราปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับเกมนี้เนี่ยผมก็เล่นนานถึง สามสิบ นาทีเลยนะครับก็สามารถเล่นได้แบบโคตรลื่นโคตรสบายนะครับ setting เนี่ยเป็นแบบสูงสุดทุกอย่างเลยนะครับเฟรมที่ผมเห็นเนี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า บางทีก็ หกสิบ แช่เลยนะครับแต่บางทีเนี่ยมันก็จะมีเป็นบางช่วงนะครับที่แบบแวบลงไป สามสิบ สี่สิบ บ้างนะครับเป็นบางช่วงนะทุกคน Genshin Impact นะครับใครจะไปเล่นเกมนี้ก็สามารถจัดได้เลยนะครับเกมสุดท้ายนะเป็นเกม CarX นะครับคือเกมนี้เนี่ยชอบ ซี พี ยู Snapdragon มากๆเลยนะครับก็คือเหมือนเกมนี้เนี่ยจะ Optimize ดีกับ ซี พี ยู Snapdragon นะครับสามารถเล่นได้แบบโคตรลื่นสบายๆนะคือดีมากๆเลยนะครับ Setting เนี่ยผมตั้งไว้ สาม แบบเลยนะครับในคลิป test เกมต่ำมีกลางมีสูงนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึง frame rate ต่ำแล้วกันนะครับ frame rate ต่ำเนี่ยผมขับรถเข้าไปเล่นในเมืองนะ frame rate เนี่ยห้าสิบหกสิบนะครับถ้าเราแบบขับไปนอกเมืองเนี่ย frame rate เนี่ยมันดีดขึ้นไปถึง เจ็ดสิบสอง เฟรมเลยนะครับคือโคตรเยอะเลยนะครับผมก็เพิ่งรู้นะว่าเกมนี้เนี่ยมันเปิด run ได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง เฟรมนะครับก็ลองไปขับรถเล่นนอกเมืองดูนะครับได้ เจ็ดสิบสอง เฟรมเลยนะครับไปต่อจอยต่อนู่นต่อนี่เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับ Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย เครื่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูเกมอื่นเพิ่มเติมเนี่ยผมก็แปะคลิป test เกมมาให้แล้วนะสามารถกดไปดูได้เลยนะครับลืมพูดไปนะก็คือ ตัวนี้เนี่ยมีโหมดเกมมาให้นะครับ เป็นแท็บเล็ต gaming ก็ต้องมีโหมดเกมมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีโหมดเกมมาแบบครบเครื่องอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เราต้องมาเพิ่มเกมใน Setting นะทุกคน นี่เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วเราก็ตรงนี้มีอัปเดต อ่ะนี่ครับ เราเลื่อนลงมานะ กดตรงนี้ครับ Game Assistant นะครับ อันนี้เนี่ยคือโหมดเกมนะครับที่เราสามารถเพิ่มได้ เราก็กดตรงนี้เลย จัดการเกมนะครับ กดเข้ามาเนี่ยถ้าเกมไหนมันไม่ขึ้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยมากดเปิดให้หมดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับเนี่ยมีแบบบางแอปนะครับก็สามารถกดเปิดได้เช่นกันนะพอเราเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูสักเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมชินละกันนี่เพื่อนๆเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะก็คือโหมดเกมนั่นเองปัดออกมาครับฟึบนี่โหมดเกมเนี่ยก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ping นะครับโชว์ ping เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเนี่ยกดปิด Wi-Fi ก็จะปิดนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบล็อกการแจ้งเตือนต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับนี่อันนี้คือตัวดู เอฟ พี เอส แบบเรียลไทม์นะครับที่โหมดเกมมีมาให้นะครับทุกคนอ่ะกดเข้าไปปุ๊บเราสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับนี่เรากดตรงนี้ครับเราสามารถดู ซี พี ยู นะครับวิ่งเท่าไหร่ จี พี ยู วิ่งเท่าไหร่มี frame rate เท่าไหร่อุณหภูมิแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับจะขึ้นหมดเลยนะตรงนี้สามารถดูได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับต่อมานะครับตรงนี้ก็เป็นการอัดหน้าจอนะอันนี้นะครับที่เราจะใช้นะครับก็คือ bypass charging นะครับเวลาเราใช้เนี่ยเราก็เสียบสายเข้าไปแล้วก็กดเปิดโหมดนี้นะครับก็จะเป็นการเปิด bypass mode เรียบร้อยนะครับต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของปุ่มต่างๆมีเคลียร์แรมอะไรปกติแคปหน้าจอนะครับปกติเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนี้สำคัญเลยนะถ้าเพื่อนๆเล่นเกมไหนแล้วมันกระตุกเนี่ยให้เพื่อนๆกดตรงนี้ครับปุ๊บนี่มันจะเป็น performance mode นะครับ เปิดโหมดนี้แล้วเนี่ยเล่นเกมได้ลื่นขึ้นจริงๆนะครับ ผมลองมาแล้วนะ คือแบบลื่นขึ้นเลยนะ ทุกคนลองไปเปิดกันดูนะครับสำหรับโหมด performance ตรงนี้นะ เร่ง ซี พี ยู จี พี ยู ให้มันแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเล่นเกมแล้วก็เรื่องของโหมดเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีกล้องหน้ามาให้อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้องหลังมาให้นะครับสองตัวนะครับ ก็จะเป็นเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซลนะ มีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะมีเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ macro มาให้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับก็มีเลือกขนาดสัดส่วนนะครับว่าเท่าไหร่เปิดแฟลชมีเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะครับเนี่ยก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับโหมดวิดีโอเนี่ยถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับถ้าเป็นกล้องหน้านะครับก็ถ่ายได้อยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับทุกคนส่วนเรื่องกล้องเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับเนี่ยเอามาลองเล่นเมนูให้เพื่อนๆดูนะครับเรื่องกล้องเนี่ยผมไม่ได้แตะเลยนะคือตัวนี้เนี่ยเอามาเล่นเกมซะส่วนใหญ่เลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องกล้องนะก็อาจจะไม่มีรูปแล้วก็วิดีโอให้ดูนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับมี ห้าสิบ ห้อยมาด้วยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับรองรับ พี ดี แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแถมหัวชาร์จ หกสิบแปด วัตต์มาให้ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็หัวชาร์จที่แถมมาเนี่ยคือชาร์จได้หลายอุปกรณ์เลยนะครับชาร์จพวก iPad อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าจ่ายไฟเป็น พี ดี หกสิบ กว่าวัตต์เลยนะครับตัวนี้ผมลองใช้ตัว ยู เอส บี Tester test ดูแล้วนะครับสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับการใช้งานแบตเนี่ยผมไม่ค่อยได้ test หนักมากนะครับเพราะว่าเวลา test เนี่ยผมก็เสียบ bypass mode แล้วก็เล่นเกมไปเลยนะครับแต่ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยคือผมเปิด standby ไว้เนี่ยก็คืออยู่ได้แบบนานอยู่นะครับเปิดไว้แบบ ห้า วันเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ เวลาเพื่อนๆเล่นเกมเนี่ยเพื่อนๆก็เสียบสายชาร์จนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงนะครับแบบที่เราแบบเล่นแล้วแบบเราใช้แบบพลังงานค่อนข้างเยอะเนี่ย เวลาเราใช้ bypass mode เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีลดบ้างนะครับ แบบเวลาเราเปิด performance แบบสุดๆเลยนะครับ เล่นเกมแบบสุดๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีลดบ้างนะครับ แล้วมีตัวนี้ด้วยนะทุกคน จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้อยากจะซื้อปากกาเลยนะครับ แต่ว่าไปเห็นราคาแบบ เจ็ดร้อย นะครับทุกคนราคาเต็มเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นะครับประมาณนี้นะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นของปลอมนะทุกคน แต่ลองสั่งซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็เชื่อมต่อได้จริงนะครับ มีแบบรูปปากกาขึ้นวางมือเขียนได้ปกติเลยนะครับ ได้มาแบบราคาดีมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยร้านนั้นก็ปรับราคาเป็น หนึ่งพันสองร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะโชคดีเลยนะครับเนี่ยดูอันนี้ผมวางมือนะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องปากกานะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ feeling การจดเนี่ยดีแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะมาครับ เดี๋ยวเรามาดูแอปโน้ตกันก่อนเลยนะครับบังเอิญมากนะครับ แบบว่าปากกา iPad เนี่ยของผมเนี่ยมันเสียพอดีเลยนะครับ คือไม่สามารถจดได้นะครับ ต้องมาจดบน Lenovo Legion ตัวนี้นะครับ มีปากกาอยู่พอดีนะ ก็เลยจดไปนะครับ จดของคลิปนี้เนี่ยครับ Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย นะผมก็ลองเขียนดูนะครับ วางมือเขียนดูนะ จดมานะครับ จนจบเลยนะทุกคน เวลาจดเนี่ย feeling ในการจดเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบบจอมันเล็กนะ แล้วก็ดูมือผมใหญ่ด้วยนะครับ จะแบบไม่ถนัดมือสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครมือเล็กเนี่ยน่าจะจดได้อยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็วางมือเขียนได้อะไรได้นะครับ เนี่ยดูมีแบบอันนี้ตามมือเราด้วยนะ ดูดิ เนี่ยผมไม่ได้เอาปากกาแตะนะครับทุกคน ดูดิ มันลอยอย่างนี้เลยนะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ สามารถใช้ปากกาเขียนได้เลยนะ ไม่แนะนำให้ซื้อไปจดนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อไปเล่นเกมซะมากกว่า เพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ต gaming นะครับ แต่มันก็มีปากกาขายแยกนะครับ เป็นรุ่นของมันเองเลยนะ รุ่นของ Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่มีปุ่มให้ด้วยนะครับ เป็นปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ พอกดมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีแบบคำสั่งขึ้นมาอยู่ หก คำสั่งนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนการเปิดกล้องนะครับ ดูกดมาแล้วมันก็จะเปิดกล้องนะ แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มอีกทีนึงเนี่ย ปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะแล้วพอเรากดตรงนี้ครับปึ๊บนี่มันเป็นสัญญาณนะครับทุกคนเรากดปึ๊บ นี่มันก็จะถ่ายรูปให้เลยนะทุกคนเนี่ยครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะว่าเราถ่ายไปแล้วกี่รูปนะก็ลองกดดูนะครับนี่มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะสามารถใช้ปากกาควบคุมได้หมดเลยนะดูย่อขนาดนู่นนี่นั่นนะครับเป็นรูปเป็นไก่นะกดเข้ามาแล้วก็มันจะสามารถแคปหน้าจอได้นะครับนี่เราก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะให้แคปส่วนไหนอะไรยังไงกดไปปุ๊บนี่มันก็จะแคปให้แล้วก็กดดูรูปครับเราก็สามารถขีดเขียนได้เลยนะไฮไลท์อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับกระดาษแล้วก็รูปบวกนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างหน้ากระดาษใหม่นะทุกคนกดเข้าไป นะไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอมาสักครู่หนึ่งนะครับ มันแบบมันจะช้าหน่อยนะทุกคนก็อันนี้เนี่ยก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอย่างนี้เลยนะทุกคนเนี่ยอันนี้ก่อนอัปเดตเนี่ยคือมันขึ้นแบบเยอะมากๆนะ เวลาผมจะใช้ปากกาเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย อันนี้คือมันอัปเดตมาแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีแบบแอปไม่ตอบสนองบ้างนะครับ เป็นบางครั้งอ้าวเด้งเลย อันนี้ผมน่าจะกดผิดนะทุกคนแอปโน้ตแบบตอนแรกเนี่ยแย่มากๆนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะ เข้ามาปุ๊บก็เด้งเลย ไม่สามารถจดได้ ตอนนี้เนี่ยมันอัพเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับ สามารถจดได้แล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทยที่หายไปนะครับ ไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้แล้วนะ เราจะลองกดดูจะเด้งอีกไหมปุ๊บ ก็คือนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างหน้าโน้ตใหม่ขึ้นมานะครับ นี่มันก็จะเป็นการสร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมา เราเราก็สามารถเขียนได้เลยนะ เวลาเราแบบนอนดินสอลงนะครับ หรือว่าจะแบบตั้งขึ้นอย่างนี้ อ่ะมันก็เปลี่ยนอยู่นะ เปลี่ยนไหมเนี่ยครับ ถ้าเราเขียนอย่างนี้มันก็จะเต็มเต็มอันนี้แบบมันก็จะเหมือนแบบแรงเงาได้ไหมทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ มาดูฟังก์ชันต่อมา มันจะเป็นแบบฟังก์ชันแบบที่เราแบบเอาไว้ไฮไลท์อะไรพวกนี้นะทุกคน มันก็จะมีเส้นตามอันนี้นะครับ แบบเราไปต่อออกจอเอาไว้แบบสอนอะไรพวกนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือแว่นขยายนะครับ เอาไว้ซูมนะ นี่ มันจะซูมให้เราเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนนะครับ มันก็ซูมได้หมดเลยนะ เนี่ย ดูดิ ฟืบอย่างนี้เลยนะครับทุกคน อันสุดท้ายนะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับ คือมันเป็นรีโมทเอาไว้ส่งสัญญาณนะครับ ในการแบบใช้ถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับปากกาแล้วก็การจดแล้วก็ feeling ต่างๆนะครับในการเขียนนะ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปากกาตัวนี้นะครับ เวลาชาร์จเนี่ยก็จะเป็น Type C นะทุกคนไม่สามารถแปะชาร์จได้นะ แต่ถ้าเราแปะไปเนี่ยมันก็จะมีแบบเนี่ยอ่ะผมแปะปุ๊บเครื่องดับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะทุกคน เนี่ยดูดิ แปะปุ๊บเครื่องดับ แต่ถ้าเราจะแปะจริงๆเนี่ยเราแปะตรงนี้นี่มันจะดูดอยู่นะครับนี่เขย่าแล้วไม่หลุดนะอ่ะเนี่ยแบบมันก็ขยับอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่หลุดนะ อาจจะต้องแรงกว่านี้นะครับ การต่อออกจอนอกนะครับสำหรับ Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย เครื่องนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาต่อออกจอนอกให้ดูนะครับ จอที่ผมใช้เนี่ยเป็นจอพกพาของ GOOJODOQ นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพัน นะครับ ประมาณนี้ลองค้นหาดู ถ้าใครอยากได้เอาไปต่อพวก Nintendo Switch หรือว่าไปแบบเป็นจอพกพานะครับ เป็นจอที่สองนะ ไซส์มันเนี่ยขนาดเท่ากับโน้ตบุ๊กเลยนะครับ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มาเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูนะครับ สายที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Type C นะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นพวกฮับแปลงก็ได้นะครับ ที่มันแปลงจาก Type C เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ จะเสียบตรงนี้ครับ เข้าไปที่ช่องนี้นะ ถ้าเราเสียบช่องนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เมื่อเราเสียบเรียบร้อยนะ เราก็ใช้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เสียบตรงนี้เลย เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ มันเป็น Type C นะ พอเสียบเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นบนหน้าจอเลยเนี่ย ได้แล้วนะครับ ง่ายมาก คือ Type C เส้นเดียวก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเนี่ย เราก็ไปหาไอ้ตัวฮับมาก็ได้นะครับ มันก็จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะ แล้วก็ที่แสงมันต่ำๆเนี่ย ผมลดแสงมันไว้นะครับ นี่เพิ่มแสงหน่อย ปึ๊บ สว่างอยู่นะครับ จอตัวนี้ก็มีลำโพงด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานแบบสะท้อนหน้าจอได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยคือขั้นแรกนะครับ ก็คือการสะท้อนหน้าจอต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโหมดเพิ่มเติมกันนะ นี่เมื่อเราปัดลงมานะครับ เราจะเจอกับมันจะเขียนว่า switch to extended mode นะครับ ให้เรากดไปปุ๊บ พอเรากดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าจอที่สองให้เราเลยนะครับ นี่หน้าจอนี้เนี่ยจะเป็นจอเสริมให้กับจอตัวนี้เลย เราก็สามารถใช้พวกเมาส์ใช้คีย์บอร์ดเนี่ยควบคุมหน้าจอนี้ได้เลยนะ ต่อมานะครับเราเข้ามาดูที่ตั้งค่านะ เราเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านบน เราจะเจอกับตรงนี้ครับ นี่ more connect ตรงนี้นะ เราก็กดเข้ามานะครับ เราจะเจอกับคำว่า projection ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอกับ mirror mode นะครับ ก็คือการสะท้อนหน้าจอขึ้นบนจอนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ extended mode นะครับ ก็คือใช้หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นจอเสริมนะครับ เราก็เนี่ยมันมีรูปบอกนะครับ ต่อสายเส้นเดียวนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะอ่าใครจะไปต่อกับพวกจอ พี ซี จอใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็สามารถเลือก output เสียงได้นะ ว่าจะให้เสียงเนี่ยมันออกที่ตัวแท็บเล็ตหรือว่าออกที่ตัวจอ ถ้าจอมีลำโพงนะ ก็กดตรงนี้เนี่ยเลือกได้เลยเป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็น display นะครับ ถ้าเป็น display เนี่ยเสียงก็จะออกลำโพงนะ เดี๋ยวผม test ให้ดู เมื่อกี้เนี่ยคือเสียงออกจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เสียงมันออกที่แท็บเล็ตนะ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ครับปึ๊บ เลือกเป็นแท็บเล็ตนะครับ นี่ ฟึบก็เร่งเสียงสักนิดนึง นี่ อ่า เสียงเขาจะออกที่แท็บเล็ตแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไมโครโฟนเนี่ยมันแยกออกหรือเปล่านะ อ่า อันนี้ก็เป็นเสียงจากแท็บเล็ตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเลือก resolution นะครับ หรือว่าความละเอียดแล้วก็ frame rate นะครับ ซึ่ง frame rate เนี่ยเวลาเราต่อออกจอเนี่ย frame rate มันจะเป็นอันเดียวกับจอนะครับ คือมันจะไม่เป็นแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้เป็น หกสิบ มันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือนี่เรากดตรงนี้ดูปุ๊บ เนี่ยครับ มันจะมีให้เลือกนะ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คือ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จอนอกก็จะเป็น หกสิบ จอในมันก็จะลด refresh rate เหลืออยู่ หกสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันเป็นแบบความละเอียดที่ลดลงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะ ก็ตั้งแค่นี้นะครับ ทาง Lenovo Xiaoxin ที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเยอะกว่านี้นะ มันก็มีแบบให้เลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ด้วยนะครับตัวนั้น แต่ตัวนี้เนี่ยก็มีแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็คืออ่าตำแหน่งของจอมอนิเตอร์นะครับ แบบสมมติแบบเราวางแท็บเล็ตไว้ข้างล่าง วางจอไว้ด้านบนเนี่ย เราก็เลือกเป็นอันนี้นะ แล้วก็ถ้าเราแบบเอาจอไว้ด้านล่าง แท็บเล็ตไว้ด้านบน เราก็เลือกอันนี้ เนี่ยก็คือเป็นการจัดตำแหน่งนะครับ เวลาเราใช้เมาส์แล้วก็ลากไปได้เลยนะครับ แบบเนี้ยเราจะได้ลากทะลุด้านขวา ทะลุด้านซ้าย ด้านบนนะครับ ตามที่เราตั้งได้เลยนะ แต่อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เสียบเมาส์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อออกจอ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ ก็คือใช้จอตัวนี้เนี่ยเป็น touchpad นะ เราก็กดตรงนี้เลย Visual Touchpad ปุ๊บ เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเมาส์ให้เราเลยนะ ดูดิ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูที่จอหลังนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือผมใช้มือควบคุมอยู่นะ ดูดิ ซึ่ง พี ซี Mode เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันอีกทีนึงนะครับ เนี่ยดูดิ มันจะเป็น พี ซี Mode ให้เราเลย แล้วก็สามารถใช้งานต่างๆได้หมดเลยนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ เปิดพวกเครื่องคิดเลขอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเต็มหน้าจออย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะขยายนะครับ คือรูปกับวิดีโอเนี่ยไม่ได้ถ่ายเลยนะครับทุกคน เนี่ยดูพวกรูปอะไรต่างๆ ทำได้หมดเลยนะ อันนี้คือควบคุมผ่านมืออยู่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นทัชแพดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันมีแบบสัญลักษณ์อย่างนี้ด้วยนะ ลองกดดู มันก็จะเป็นการแคปภาพหน้าจอให้เราเลยนะครับ เล่นเกมแล้วก็ต่อออกหน้าจอดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เราต้องมาตั้งค่าก่อนนะ ก็กดที่ Control นะครับปุ๊บ นี่เลือกเป็น gamepad เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ใช้จอยเล่นได้แล้วนะครับ นี่ แล้วใครจะต่อพวกสายชาร์จต่ออะไรเนี่ย ต่อได้หมดเลยนะครับทุกคน เราก็เล่นแบบในจอใหญ่ๆไปนะ ดูดิ จอตัวนี้เนี่ยคุณภาพไม่ได้สูงมากนะ ดูอย่างจอแท็บเล็ตเนี่ย ดูสีสันต่างๆนะครับ มันจะสดกว่าตัวนี้นะ นี่มาเล่นแล้วก็เล่นนี้เลย ใครจะไปต่อพวกเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเล่นเกมต่างๆที่รองรับเนี่ย ก็สามารถทำได้ดีเลยนะครับ ต่อเล่นผ่านจอนะครับ หรือว่าใครจะไปต่อขึ้นจอมอนิเตอร์จอใหญ่ๆเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ ดูดิ โอ้โห ภาพโคตรสวย อันนี้ปรับสุดนะครับ เนี่ย ใครไปต่อออกจอนอกเนี่ยก็ เหมาะเลยนะครับ หรือว่าใครจะใช้จอยต่อเล่นกับตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปต่อออกจอนอกนะครับ แต่นี้เนี่ยเรามารีวิวฟังก์ชันให้ดูนะว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับฟังก์ชันการต่อออกจอนอกของเจ้า Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย เครื่องนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของลำโพงกันดีกว่านะว่าเสียงของลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเทสให้ฟังดูนะครับ
Down the barrel, waiting for the final gates to open.
Tell me, can you hear the symphony?
โอเคครับ มาสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะว่าเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ได้ใช้งานมาเกือบๆสองเดือนเต็มนะครับ มีอะไรที่ชอบบ้าง แล้วก็ถ้าใครจะซื้อเนี่ยต้องดูอะไรไว้บ้างนะครับ ถ้าใครจะซื้อเครื่องนี้ไปเล่นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เรื่องของขนาดหน้าจอ เรื่องของ ซี พี ยู เรื่องของโหมดเล่นเกมต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bypass Mode โหมดเล่นเกมนะครับ มีมาให้แบบครบๆเลยนะครับ เป็นขนาดหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้วที่เล่นเกมเหมาะมือมากๆนะครับ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยใครจะเอาไปแบบใส่ซิมหรือว่าเอาไปจดพวกนี้เนี่ยการใส่ซิมเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าไม่มีสล็อตใส่ซิมมาให้นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะแก่การจดไหมมันก็พอจดได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าแบบอ่า Samsung Apple อะไรพวกนี้นะอ่าก็สามารถพอจดได้อยู่นะครับ ถ้าซื้อปากกาของแท้วางมือเขียนได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อพิจารณาสุดท้ายนะครับก็คือการรับประกันนะครับ จะไม่มีการรับประกันใดๆในไทยเลย ก็คือถ้าเสียมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องไปกดสั่งอะไรมาเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ถ้าใครมีความรู้หรือว่าจะเอาไปให้ช่างแถวบ้านเปลี่ยนให้ก็ได้เช่นกันนะครับ อะไรที่สั่งมาเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าอ่ามันจะได้เป็นของแท้หรือเปล่า มันอาจจะแบบโดนลดเกรดลงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อพิจารณาหลักๆเลยนะครับในการเลือกซื้อเครื่องนี้นะ ก็ถ้าใครรับข้อพิจารณาเครื่องนี้ได้เนี่ยสามารถจัดได้เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับตอนนี้เนี่ยภาษาไทยนะครับอัปเดตมาใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยใช้แอปตัวนี้เนี่ยเซตไม่ได้แล้วนะทุกคน มีแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ มีหลักๆประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกับการรีวิว Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย สองพันยี่สิบสาม เครื่องนี้